อ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินพญานาค ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดถ้ำเสาหินพญานาค สภาพวัดแต่เดิมก่อนสร้างวัด มีลักษณะเป็นเนินดินมีคูน้ำล้อมรอบบริเวณ คล้ายกับที่ตั้งของเมือง เวียง ในสมัยก่อนๆด้านทิศตะวันตกติดกับภูเขามีลำห้วยเล็ก มีน้ำไหลออกจากรูใต้ถ้ำไหลมารวมที่เดียวกันกับลำน้ำที่มาจากถ้ำปลาและถ้ำน้อย แล้วไหลออกไปสู่ในหมู่บ้านชื่อวัดถ้ำเสาหิน ตั้งตามชื่อของถ้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่งในถ้ำนั้นมีลักษณะเป็นหินย้อยลงมาจรดเบื้องล่าง มีลักษณะคล้ายเสาบ้านมีหลายๆต้น ในถ้ำนั้นลึกเข้าไปประมาณ 50-70 เมตร เคยเป็นที่เก็บวัตถุโบราณ ที่สุดของถ้ำเป็นที่โล่งกว้างนะที่ตรงนี้จะเรียกว่าลาน ข่วง พญานาคอันเป็นที่มาของคำว่า ถ้ำเสาหินพญานาค ดังกล่าว ปัจจุบันนี้เนื้อที่ของวัดมีอยู่ 80 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา มีพระครูประพัฒน์จิตสังวรเป็นเจ้าอาวาสการเดินทางไปถ้ำนี้ต้องข้ามผ่านอ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินพญานาค สามารถไปได้ทั้งทางน้ำและทางบก โดยการพายเรือและเดินข้ามทางสะพานไม้ ปากถ้ำวัดความกว้างได้ประมาณ 4.70 เมตร สูงประมาณ 2.40 เมตร ซึ่งมีลักษณะเป็น 3 ชั้น ชั้นที่ 1 คือลึกจากปากถ้ำเข้าไปประมาณ 20 เมตร มีลักษณะเป็นแท่งนี้มีทางเดินทะลุเป็นช่อง ปล่อง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.50 เมตร แสงอาทิตย์สามารถทะลุผ่านได้ทำให้มองเห็นทิวทัศน์ภายในถ้ำแห่งนี้ให้สวยงามตระการตายิ่งนัก ชั้นที่ 2 มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชันต้องปีนป่ายขึ้นบันไดระยะทางประมาณ 10 เมตร เป็นแท่งหินสวยงามและเด่นชัดกว่าชั้นที่ 1 ด้านทิศตะวันออกมีทางเดินสามารถทะลุผ่านเป็นทางออกของถ้ำทางหนึ่ง ซึ่งมีความกว้างประมาณ 4 เมตร ชั้นที่ 3 สามารถปีนป่ายไปตามแง่หินขึ้นไปประมาณ 15 เมตร เป็นแท่งหินสูงต่อจากนั้นจะเป็นเหวลึกประมาณ 40 เมตร และทางขึ้นลงชันประมาณ 80 องศา การเดินทางช่วงนี้ควรใช้อุปกรณ์ช่วยจึงจะปลอดภัยถ้ำแห่งนี้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยและท้าทายให้ไปพิสูจน์ยิ่งนัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ